นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เราจะรีวิวแบบรวดเร็วทันใจนะครับ เป็นคลิปง่ายๆขำๆมันๆฮาๆนะครับ ก็คือเจ้า Bluetooth เนี่ยครับ เชื่อหรือไม่ครับว่าเป็น Bluetooth นะครับ ก็คือเจ้า Nokia Luna นั่นเองนะครับ สิ่งที่ ให้ความแตกต่างนะครับ ก็คือว่าในตัวมันเนี่ย นอกจากกลมๆจะมีพอร์ต ยู เอส บี นะครับ จะมีแค่พอร์ต ยู เอส บี ตัวสำหรับเพื่อชาร์จอย่างเดียวนะครับ สิ่งที่ เขาเป็นนะครับ นั่นก็คือว่า ตัวกดนะครับ คือเขาจะเป็นทั้ง docking charger แล้วก็ต่างๆนะครับ กดปุ๊บก็คือจะขึ้นมานะครับ เนี่ยครับ ไฟสีเขียวก็กระพริบ ถามว่า สมาร์ทโฟนรุ่นอื่นใช้ได้ไหมใช้ได้ครับ ก็ผมลองทั้ง Android ทั้ง Windows Phone ที่มี เอ็น เอฟ ซี นะครับ ถ้ากดปิดปุ๊บก็จะหยุดไป อ่ะ ทีนี้เรามาดูนะครับกับเจ้านี่ Nokia Lumia เก้าสองศูนย์ นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นพี่ของลูกพี่ลูกน้องของ Luna นะครับ เย้ย ไม่ใช่ ก็ถือว่าเป็นอีกรุ่นหนึ่งของ Nokia ครับ เดี๋ยวผมขอเปิด Wi-Fi แป๊บหนึ่งพอดีดูด Data กันกระหน่ำ Summer Sale เลย อ่ะ เปิดปุ๊บเนี่ย เราจะทำอะไรกันนะครับ เนื่องจาก เอ็น เอฟ ซี ของ Nokia Lumia อยู่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้คือผมเปิดเครื่องอยู่นะครับ แต่เนื่องจากว่าผมมีมือเดียว ผมจะไม่สามารถทำอะไรได้ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวขอปิดเจ้า Luna นิดหนึ่งนะครับ ผมจะทำการแปะเจ้า Luna อ่ะ สังเกตว่าเจ้า Lumia ร้องนะครับ ฟึบ หันมา นี่ครับ สิ่งที่เกิดขึ้น คำถามว่าจะแพ้ได้หรือไม่นะครับ ถ้ากดแพ้ปุ๊บ อ่า เดี๋ยวขอกดเจ้า Luna ออกมาก่อนนะครับ ไฟแดงของ Luna หมายความว่าแบตเตอรี่อ่อนนะครับ เออ ไม่ใช่ครับ ไฟแดงคือหมายถึงว่าปิดอยู่นะครับ อ่ะ ผมใส่ปุ๊บ อ่ะ เนี่ยครับ ใส่แล้วนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ อ่า ตัว Bluetooth มันตัดไปนะครับ แล้วเราจะทำไงต่อ ถ้า Bluetooth ตัดไปปุ๊บ เราก็แปะใหม่อีกที นะครับ ก็มันก็จะเป็นอย่างนี้แหละครับ ธรรมดา ธรรมดา อ่ะ ปึ๊บ โอ้ย นะครับ สังเกตว่า Bluetooth ติดแล้วนะครับ Luna ถ้าใส่หูนะครับ Luna จะบอกว่า connected นะครับ ก็คือติดแล้วนะครับ สิ่งที่ง่ายง่ายมากๆเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้มันไม่ออก <laughs> มันติดครับ มันไม่ออกจริงๆ ก็ นี่แบบเป็นการรีวิวแบบบ้านๆ อ่ะ ออกแล้ว คือตอนนี้ Luna จะเป็นลักษณะกลมๆนะครับ มีที่ชาร์จสามรู ซึ่งเรา ซึ่งตอนแรกที่มาเนี่ย จะต้องแกะมันออกก่อนนะครับ แกะรูตรงนั้นออกก่อน ไม่งั้นมันชาร์จไม่ได้ นะครับ แล้วก็ รูปร่างก็น่ารักดีนะครับ มีหูฟังมีนู่นนี่นั่นมีครบหมดเลย แล้วก็เป็นแบบ in ear ซึ่งก็อาจจะเกลียดนิดนึงนะครับ แต่ว่าถามว่าใช้งานได้ดีมันก็ได้ดีพอสมควรเลยล่ะ อ่ะ โอเค ตอนนี้ในเมื่อว่า Luna มันทรยศนะครับ ก็ทำการตัดการตัดการทำงานของตัวเองไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็กระพริบตัวเองบอกว่าแบตหมดนะครับ ก็ช่วยไม่ได้นะครับ ถือว่าเป็นความซวยของดูเมียไปนะครับ แต่ว่าเจ้า Luna นี่อ๋อติดนะครับ ก็ถือว่าเป็นอุปกรณ์เสริมที่น่ารักอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็ค่าตัวรู้สึกจะประมาณพันต้นๆได้นะครับ ก็ยังไงสำหรับคนที่ใช้ Nokia หรือว่าคนที่ใช้สมาร์ทโฟนที่มี เอ็น เอฟ ซี นะครับ ที่อยากลองว่าหูฟัง Bluetooth แบบ เอ็น เอฟ ซี เนี่ยเป็นยังไงก็ลองกับ Nokia Luna ได้นะครับ ก็รีวิวจบแล้ว สวัสดีครับ